สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเตา induction นะคะของ EVE นะคะรุ่น HB302 INDFZ/TCR นะคะจะเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้า 2 หัวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ส่วนเตาตัวนี้นะคะเขาก็จะมีปุ่มฟังก์ชันนะคะ การใช้งานเนี่ยอยู่ที่ด้านล่างสุดของเตานะคะ อยู่ใกล้ๆกับหัวเตาล่างนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ ของเตา induction ตัวนี้จะเป็นปุ่มนี้นะคะ อยู่ด้านขวาสุดนะคะให้กดได้เลยนะคะ 1 ครั้ง เดี๋ยวเรามาลองใช้งานหัวเตาล่างกันก่อน เรากดที่หัวเตาล่างนะคะ แล้วเราปรับตรงนี้ได้เลยค่ะ ที่ปุ่มบวกลบนะคะ สามารถรูดแบบนี้ได้เลยนะคะภาชนะตัวนี้นะคะสำหรับใช้เตา induction เนี่ยจะต้องเป็นก้นแบนเรียบเท่านั้นนะคะ ห้ามมีแบบรอยอะไรตรงก้นเลยนะคะ พอเราตั้งภาชนะลงไปปุ๊บความร้อนก็จะเริ่มทำงานที่หัวเตาล่างนะคะ ทีนี้เราอยากให้ความร้อนเขาร้อนเร็วมากๆนะคะ ให้เรากดที่หัวเตาล่างนะคะ แล้วกดที่ตัว boost นะคะ หรือว่า power boost 1 ครั้งจะขึ้นเป็นตัว P แบบนี้นะคะ ขึ้นเป็นตัว P นั่นหมายถึงว่ากำลังอยู่ในโหมดความร้อนสูงสุดก็คือ power boost นั่นเองนะคะ อันนี้เราจะตั้งแค่ 1 นาทีนะคะ ให้เรากดอย่างนี้นะคะ ให้กดบวกลบนะคะ ในการลดหรือเพิ่มระยะเวลานะคะ อันนี้เราจะให้ตั้งอยู่ที่ 1 นาที เสร็จปุ๊บนะคะ เราอยากจะใช้ 2 หัวเตาพร้อมกันนะคะ ให้เรากดที่หัวเตาก็คือระบบ Flexi Zone นั่นเองนะคะ ให้กดหัวเตา 1 ครั้งนะคะ และกดที่ตัวนี้เลยค่ะ ลูกศรล่างบนก็คือ Flexi Zone นะคะ ความร้อนก็จะร้อนทั้ง 2 ฝั่งเลยนะคะ ทีนี้เขาจะมีฟังก์ชันในเรื่องของการหยุดชั่วคราวด้วยนะคะ สมมติว่าเราอยากจะหยิบวัตถุดิบนะคะ เราอยากจะหยุดความร้อนไว้ก่อนนะคะ ให้เรากดตัวนี้ได้เลยค่ะ stop บวก go นะคะ จะขึ้นเป็นขีด 2 ขีดแบบนี้นะคะ นั่นแปลว่าเราหยุดชั่วคราวนะคะ แล้วเวลาเราจะกลับมาใช้งานใหม่ให้กด stop บวก go อีกหนึ่งครั้ง ก็จะกลับมาเป็นความร้อนปกติที่เราตั้งไว้นะคะ เสร็จปุ๊บพอเราตั้งไว้แล้วเนี่ยเราอยากจะล็อกปุ่มฟังก์ชันบริเวณนี้นะคะ ไม่ให้กดได้ แล้วก็ทำแบบนี้เลยค่ะ สามารถล็อกได้โดยการกดปุ่มบวกกับลบตรงนี้นะคะ พร้อมกันนะคะ 1 ครั้งแค่นี้เองค่ะ จะขึ้นเป็นตัว LO นะคะ หมายถึงกำลังล็อกนั่นเองนะคะ ล็อกฟังก์ชันปุ่มกดอื่นๆนะคะ เราจะไม่สามารถกดฟังก์ชันอื่นๆได้เลย ทีนี้เราอยากจะกลับมาใช้งานปกติให้เรากดที่ปุ่มบวกกับลบพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งค้างไว้นะคะ พอค้างไว้ปุ๊บให้ตัว L กับตัว O หายไปนะคะพอตัว L กับตัว O หายไปจะขึ้นเป็นขีด 2 ขีด เราก็จะสามารถกดปุ่มอื่นได้ตามปกติเลย
อุปกรณ์ที่มาพร้อมกับเตา induction 1. สายไฟ 2. ขายางจำนวน 4 ชิ้น 3. คู่มือการใช้งาน 4. บัตรรับประกัน